สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ Data Model นะครับแนวของการออกแบบระบบ Database นะครับเพื่อที่ให้ท่านสามารถที่จะมองเห็นภาพใหญ่ๆว่า Table แต่ละ Table ที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อรวมเป็นระบบแล้วมันจะมีรูปแบบหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีคอนเซปต์ในการที่จะออกแบบพื้นฐานยังไงบ้าง มีองค์ประกอบอะไรบ้างในการที่จะออกแบบ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับคุณสมบัติของ Relation นะครับหรือว่า property ของ Relation ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกครับ Relation จะต้องมีชื่อกำกับแล้วก็ห้ามซ้ำกันนะครับ โดยที่เส้นส่วนใหญ่ที่มีการ relation กันนั้นนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ Database Engine ต่างๆ หรือว่า DBMS ต่างๆ ได้ทำการ generate key มาให้ ซึ่ง key นั้นก็จะเป็นใช้แทนชื่อที่ไม่ซ้ำกันได้นั่นเอง ข้อต่อมาครับ แต่ละ attribute ต้องบรรจุข้อมูลเพียงค่าเดียวนะครับ attribute ในที่นี้ความหมายก็คือ field แต่ละ field ก็ต้องมีการเก็บข้อมูล 1 ค่า ยกตัวอย่างเช่น ในตาราง admin นะครับ ก็จะมี field password password ก็ต้องมีการเก็บเฉพาะค่าของ password เท่านั้นเป็นต้นนะครับ คุณสมบัติข้อต่อมาครับ ชื่อของ attribute ใน relation นั้นๆ ก็จะห้ามซ้ำกันนะครับ เมื่อมีการเชื่อมโยงตารางเข้าด้วยกัน หรือว่า relation นะครับ ชื่อของ field ก็ต้องห้ามซ้ำกันนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เก็บข้อมูลซ้ำซ้อนนั่นเองนะครับ ถ้าเก็บข้อมูลซ้ำซ้อนแล้วมันก็จะดูไม่ make sense เท่าไหร่ในการที่จะ เราอาจจะต้องการเพียงแค่การเก็บข้อมูลเพียงค่าเดียว ไม่จำเป็นที่ต้องเก็บข้อมูลที่ซ้ำซ้อนที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งข้อมูลในแต่ละ record นะครับ หรือว่าในแต่ละแถวของตารางนั้นก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ ข้อมูลบางข้อมูลซ้ำกันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะอยู่จังหวัดเดียวกัน อย่างนี้สามารถที่จะซ้ำกันได้ในการเก็บสำหรับ record นะครับ การเรียงลำดับของ attribute นะครับ attribute ต่างๆ ที่อยู่ภายในตาราง แล้วก็ record นั้นนะครับไม่มีความสัมพันธ์ สามารถที่จะเรียงลำดับแบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่ความต้องการของเรา เมื่อทำความรู้จักกับที่เราจะพบเห็นในเรื่องของ database อันดับแรกก็คือ super key นะครับ candidate key primary key secondary key foreign key แล้วก็ composite key แต่ว่า key ที่จะใช้งานบ่อยๆ ที่สุดก็คือ primary key หรือว่า PK นะครับ primary key ที่เห็นในตารางก็คือ ลักษณะอาจจะใช้เป็นกุญแจแบบนี้นะครับ กุญแจแบบนี้ก็จะเป็น primary key นะครับ แต่ถ้าตารางมีการเชื่อมโยงกัน มีการ relation กันแล้วก็จะมีการใส่ FK หรือว่า foreign key เพิ่มเข้าไปในตารางนั่นเองนะครับ ซึ่งบางไดแกรมก็อาจจะเขียนเป็น PK หรือว่า FK นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เพียงแค่ primary key กับ foreign key ก็เพียงพอแล้วในการจัดเก็บข้อมูลที่ไม่มีความซ้ำซ้อนในระบบ อันนี้คือคุณสมบัติเบื้องต้นของ relation และเรื่องของ key ครับ ขอบคุณครับ